ตอนนี้กำลังบรรยากาศกินข้าวนะครับ
เอาเลยเอาเลย
บรรยากาศพักเที่ยงนะครับ
นั่นเลยเปิดกระย่างหลานเปิดกับจาน
อืม
กินก็กินดี แม่บ้านว่าบ่ต้องเอาเด้อพอกันทั้งหมด
นี่อย่างกินคือวัดป่านี่
เรียกตามของลุงอีกแล้วเนี่ยจะน้อยก็นี่ตักให้อีกชุดนึงเลย เดี๋ยวมาตักให้อีกชุดนึง
กับข้าวเยอะแยะมากมาย
แล้วต้มปลาเนี่ยถ้วยหนึ่ง
เด็กเสิร์ฟร้านนี้สวยมากเลยเนาะ
มันเอาขึ้นไปแล้วมันเอาลงมาเอาลงมา เอาลงมาเอาลงมา
เอาสองจานสอง
เจ้าลงไว้เพราะ
ไว้ไว้ได้ไป นะครับกินเขา
มันท่านหิวอยู่
เดี๋ยวเห็นมาไล่บัดนี้กินแล้ว
บอก
กินแล้วเห็นมาไล่ ก็เยี่ยม
เอาพักบ่ครับ
อืม
เอาส่วนเนี่ยตา
เอาไปไปเด็ดไปเด็ดไป
อาบน้ำยัง อาบแล้วสุดยอดตอบหน่อย เอาไปตองเห็ดยังเฮ้ยนี่ โอ้ กำลังทานข้าวนะครับ โอ้กับข้าวเยอะแยะมากมายเลย จัดไปจัดไป
น้อยเห็นซองลอตเตอรี่กูลนอยู่หันบ่ ซองที่มันเป็นซองสีเหลืองๆอ่ะ
โอ้ลมดีเนาะ ลมแรงลมแรงโอ้ หมองนี่ลมนะ โอ้โห เฮ็ดหยังลูกน่ะ บ่มัดเป็นอยู่ติ โอ้คือเฮ็ดเป็นวะ เอ้ คือเก่งแท้
อันดับแรกตาบุเดี๋ยวอ้อม
ถึงบ่ล่ะถึงบ่ล่ะ
ถึงครับ แม่ก็อีไปสูดปุ่น
พากันตกเด้
มา
มาแต่ไสนี่ มาแต่วัดบ่อ๋อ ว่าอยู่คือเฮ็ดเป็น พุ่นน่ะ ลุงลุงให้มาเฮ็ดบ่
ฮะ มากับผู้ใหญ่
โอ้
มากับผู้ใหญ่ไหวผู้ใหญ่ไหวแล้วไปกินข้าว
โอ้
ก็ให้มาเฮ็ดค่ะ
หมู่เจ้ากินแล้วบ่
กินแล้ว
เอ้า เด็กน้อยก็เก่งซุมพี่น้อง
ถือไว้ถือไว้ย่อไว้
มักมีอันใดอัน เราก็กองไว้เนาะ พอสิตากินข้าวแม่ <laughs> ก็เอิ้นเจ้าแต่วงหนึ่งพุ่น ไป โอ้ไปโลด
เปเด้
เดี๋ยวข้อยย่างไป ข้อยเฮ็ดเปียกก่อน เออไปไปล้างห้องน้ำไปเด้อ เออ เอาเด็กดิ่งบ่
บ่พี่จะได้น้ำตาแตก
เอาเด็กดิ่งบ่
อีหยังอี เฮ็ดบอก
ไปกับเชียร์หาแต่ใคร
อืม
อย่าหาอะไร ตัวไข่มัน
หลายเด้อ อืมอันนี้ไข่พะโล้เหมือน โอ้ อันนี้กินกับข้าวเจ้าเนาะ หน้าสดอันนี้
เขากำลังห่อน
แม่น เฮ็ดให้กินแหน่ตาล
เอายี่สิบหรือเอาห้าสิบ
โอ้ยเอายี่สิบ
ยี่สิบแล้ววะ
คืออยากกิน
ไม่หมอตำหุงหมดขึ้น ยี่สิบบาทเด้อตา เอาอีกโคกหนึ่งยี่สิบเป็นสี่สิบ
บ่ต้องเอาหลายเด้อตาล
ตำสองเทื่อ
น่ากินมาก
นานี่เรามาไปเรียนน้ำมันก็หนาวมันนี่ตกปากแตกมัน
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
อีกที่แม่งเลยบ่